สำหรับ SUZUKI Celerio เกียร์ออโต้คันนี้ ผ่อนงวดสบายๆเพียงเดือนละ 5,000 บาท พร้อมขับฟรีทันทีอีก 3 เดือน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้เปรี้ยวมีรถเก๋งผ่อนงวดสบายๆ เป็นเจ้า SUZUKI Celerio 1.0 GL เกียร์ออโต้ปี 2018 คันนี้นะคะ มาในสีฟ้าสดใส เดี๋ยวเปรี้ยวจะพาไปชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจนพร้อมไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ ตรงนี้ ถัดมานะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างล้อจะเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานพร้อมฝาครอบนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเป้จะพามาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกได้เลยว่าค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็น ชุดล้ออะไหล่แม่แรงแล้วก็บล็อกขันล้อนะคะ มีอยู่ครบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ค่ะสำหรับตอนนี้เปียกก็เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Celerio คันนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าภายในสะอาดมากๆนะคะ เจ้าของเดิมค่อนข้างดูแลดีมาก มาเริ่มดูกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นแบบยูรีเทนแบบ 3 ก้านนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ถัดมาในชุดของเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้มาในระบบเกียร์อัตโนมัติ พร้อมระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเปียจะพาไปชมภายในห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เปียก็จะพามาดูภายในห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าภายในห้องเครื่องนะคะ ค่อนข้างสะอาดมากเลยนะคะน็อตนะคะน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีขยับเลยนะคะ ตรงนี้ ในส่วนของเจ้า Celerio คันนี้จะมาในเครื่อง 1.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 68 แรงม้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมราคาและโปรโมชั่นของเจ้าคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ SUZUKI Celerio 1.0 GL ปี 2018 คันนี้นะคะ เปรี้ยวขายอยู่ที่ราคา 270,000 บาทนะคะ 270,000 บาท ผ่อนงวดเพียงเดือนละ 5,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมแถมฟรีประกันภัยนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเราวันนี้นะคะ รับโปรทันทีขับฟรี 3 เดือนนะคะ พร้อมรับประกันเครื่องและเกียร์นาน 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์เปรี้ยวโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือว่าจะติดต่อได้ที่แฟนเพจรถมือสองอาระยะยนตรกิจ หรือฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางทางช่องทาง YouTube รถมือสองอาระยะยนตรกิจสำหรับวันนี้เปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ